สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ได้เมนูทอดปลาส้มตำแจ่วผักลวกครับ อาหารเมนูง่ายๆครับ อร่อยแถมได้ประโยชน์ด้วยนะครับผมตำแจ่วปลาร้าแซ่บๆนัวๆครับ กินกับผักลวกนี่รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ ว่าแล้วก็ตามเซียงแฮ็คไปทำกันเลยครับผมวัตถุดิบก็มีพริกสดนะครับ หอมกระเทียมครับผักบุ้งแล้วมีปลาส้มตัวใหญ่เลยครับวันนี้อันดับแรกครับเราจะไปทอดปลาส้มกันก่อนเลยนะครับผมตั้งกระทะใส่น้ำมันครับให้ท่วมตัวปลานะครับ การทอดปลานี้ต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับผมถ้าไม่อยากให้ปลาติดกระทะนะครับ ขอแนะนำให้ใช้ใบตองรองก่อนนะครับผมแต่วันนี้ผมหาใบตองไม่ได้นะครับ ก็เลยทอดแบบนี้เลย ปลาสุกแล้วครับ ก็ตักขึ้นจานพักไว้ก่อนนะครับ เราจะไปคั่วพริกกันต่อเลยนะครับผม วันนี้ใช้พริกแดงเขียวนะครับแล้วก็จะมีกระเทียมหอมแดงแล้วก็มะเขือเทศครับผมคั่วลงไปด้วยกันเลยคั่วไปเรื่อยๆนะครับ จนพริกสุกนะครับ เมื่อสุกแล้วครับก็เทพักไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตำระหว่างรอครับเราจะไปต้มผักกันต่อเลย วันนี้ได้เพาะเฉพาะผักบุ้งนะครับ ไม่ได้ไปตลาดครับ เหลือผักบุ้งในตู้เย็นเลยก็ออกมาต้มกินกับตำแจ่วเลยนะครับ สุกแล้วก็ตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้พริกของเราเย็นพอดีเลยครับ เอาไปตำกันเลยครับผม ตำละเอียดแล้วครับ เราจะไปใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยครับ วันนี้ใส่ตอนปลาร้าลงไปด้วยครับ แล้วก็ผงนัวครับ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยครับ แล้วก็ตำโคเลโคเลให้เข้ากันเลยครับ ขั้นตอนนี้ครับลืมถ่ายตอนเติมน้ำปลาลงไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จครับเมนูนี่ตำแจ่วตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ ก็เป็นอีกเมนูนะครับที่ทำง่ายแถมอร่อยด้วยครับเดี๋ยวได้ประโยชน์ด้วยครับ ถ้ามีผักหลาย ๆ อย่างนี่ก็จะอร่อยครับ วันนี้ได้แค่ผักบุ้งนะครับ กินกับพริกตำแจ่วนี่ก็แซ่บมากครับผม แล้วจะมีปลาส้มนะครับปลาส้มนี่ก็อร่อยเข้ากันดีเลยครับผม นี่ก็เป็นอาหารบ้านๆนะครับทำง่ายแถมอร่อยด้วยครับวัตถุดิบก็ไม่ยุ่งยากครับ เครื่องปรุงก็น้อยด้วย บอกเลยว่าตำแจ่วนี่ถ้ากินไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นไว้กินได้อีกหลายวันเลยนะครับ ส่วนปลาส้มนี่ก็อร่อยครับเช่นกัน แต่อาจจะก้างเยอะนิดหน่อยนะครับ เวลารับประทานนี่ก็ระวังดีๆนะครับ จะมีก้านเล็กๆ นี่เยอะมากครับ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่ยังคอยสนับสนุนกันดูคลิปจนจบ เมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไรครับ คอยติดตามรับชมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผม วันนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับ